พวกเธอจะหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ได้อย่างไร หากเธอยังไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์เลย และพวกเธอจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้หลุดพ้นจากการเป็นมนุษย์ได้อย่างไร หากเธอไม่หลุดพ้นเองเสียก่อน นี่ไม่ใช่คำสั่ง นี่ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่บังคับให้เธอทุกคนต้องทำ แต่นี้คือทางเลือกหนึ่งเท่านั้น นี่คือทางเลือกของผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากการเป็นมนุษย์ หากผู้ใดมีความประสงค์อยากเวียนว่ายตายเกิด อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องทำการใดๆ เพื่อไปสู่การหลุดพ้นการเป็นมนุษย์เลย ทุกคนทุกจิตวิญญาณมีทางเลือกเสมอ หากเธอต้องการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จงเดินตามทางเดินของเส้นทางของสัตว์เดรัจฉานนั้น หากเธอต้องการอยู่ในขุมนรก จงเลือกเดินตามเส้นทางไปสู่ขุมนรก หากเธอต้องการเกิดเป็นมนุษย์ จงเดินตามเส้นทางของมนุษย์ หากเธอต้องการเป็นอิสระหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ก็จงเดินตามเส้นทางแห่งการหลุดพ้น และสำหรับผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ ต้องการหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ต้องการมีอิสระเสรีอย่างแท้จริง และต้องการกำหนดเส้นทางจิตวิญญาณของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ในขั้นแรก เธอจะต้องรู้ความจริงของความเป็นมนุษย์เสียก่อน การรู้จักความเป็นมนุษย์ก็เริ่มต้นด้วยการศึกษาจากตนเองนั่นแหละ เพราะเธอคือมนุษย์ที่อยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุด แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แค่นี้ก็เป็นความรู้อันมหาศาลแล้ว เฉพาะแค่เรื่องความเป็นมนุษย์อย่างเดียว พวกเธอส่วนใหญ่ก็เข้าถึงได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พวกเธอรู้ไหมล่ะว่าทำไมถึงหายใจ แล้วสงสัยไหมว่าทำไมถึงยังเกิดการหายใจอยู่ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไร ตอนหลับไปแล้วก็ยังหายใจ ถ้าเธอหายใจเอง ทำไมเธอถึงไม่รู้ตัวล่ะ ใครหายใจให้เธอ เธอรู้ไหม ดูสินี่ แค่เรื่องการหายใจพวกเธอก็ยังงงๆอยู่เลย ฉันจะบอกให้ว่า หากเธอเข้าใจความเป็นมนุษย์ได้เต็มร้อยเมื่อไหร่ เธอจะรู้จะเห็นความจริงในระดับจักรวาลได้ไม่ยาก สิ่งอื่นๆที่พวกเธอรู้ ทั้งเรื่องอภินิหาร เรื่องจักรวาล เรื่องต่างดาว เรื่องลึกลับต่างๆนั้น มีความจริงที่แตกต่างกับสิ่งที่เธอเคยอ่าน เคยดูมามากกว่านี้หลายเท่านัก นั้นเป็นเพราะพวกเธอส่วนใหญ่ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง พวกเธออ่าน ฟัง ดูจากสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้นมาอีกที แต่ฉันต้องยอมรับว่าบางส่วนก็มีความจริงอยู่เหมือนกัน เพราะบางคนก็เข้าไปเห็นได้ด้วยตัวเขาเองจริงๆ ส่วนสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานั้น ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นมาจากรัฐบาล หรือคนที่ต้องการควบคุมอำนาจ และเรื่องราวเหล่านั้นก็ถูกส่งต่อ ถูกทำให้ประชาชนเชื่อ และประชาชนส่วนใหญ่ก็เชื่อ สิ่งที่เธอจะเขียนลงไปนี้ จะเป็นความจริงในระดับมนุษย์ เมื่อพวกเธอรู้และเข้าใจในความเป็นจริงของมนุษย์ได้อย่างแท้จริง พวกเธอจะสามารถหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ได้ หากต้องการ เพราะเมื่อรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์แล้ว แล้วก็รู้วิธีการหลุดพ้น สภาพการเป็นมนุษย์ เมื่อรู้แล้วก็สามารถไปช่วยเพื่อนมนุษย์ให้หลุดพ้นได้ และหยุดการถือกำเนิดในร่างมนุษย์อีกต่อไป จนกว่าจะอยากเป็นมนุษย์อีก หรือจะเรียกว่านิพพาน อย่างที่พวกเธอชอบเรียกก็ได้ ความจริงของมนุษย์ในระดับที่ลึกและกว้างขึ้นนี้ จะเป็นสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด อย่างที่คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ และนำไปปฏิบัติได้จริง ความจริงนี้จะช่วยให้พวกเขาหลุดออกจากกรอบออกจากข้อจำกัดบางอย่างได้ไม่ยาก เอาล่ะกลับมาเข้าเรื่องที่ค้างกันไว้ต่อนะ ฉันจะอธิบายอย่างง่ายๆว่า ทำไมการเข้าไปดูบันทึกแห่งจิตวิญญาณ ถึงได้ยากง่ายแตกต่างกัน ดีค่ะ คุยกับพระเจ้านี้มักจะเลยเถิดออกนอกประเด็นอยู่เรื่อยเลยนะคะ ฉันเกือบลืมเลยว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรกันค้างไว้อยู่ เออ งงๆเบลอๆเลยนะคะนี่ ขอโทษด้วยนะ แต่คุยกับฉันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าไม่หยุดเราก็จะได้คุยกันยาวไปเรื่อย จนหาจุดจบไม่ได้เลยล่ะ ช่วยไม่ได้ก็ฉันไม่มีข้อจำกัดนี่นา แต่ไม่ต้องกังวล ยังไงการให้เธอเขียนหนังสือนี้ ฉันก็ช่วยสร้างข้อจำกัดให้บ้างแล้วนะ ไม่อย่างนั้นเธอจะถูกเรียกว่าคนบ้าแน่นอน เพราะเธอคงเขียนอะไรไปเรื่อย ไม่มีเริ่มต้น ไม่มีจุดจบ หนังสือเธอก็จะเป็นแบบเริ่มต้นด้วยอะไร ที่คนอื่นไม่เข้าใจ เล่าเรื่องแบบตัดบทไปมา เปลี่ยนเรื่องแบบเรื่องเก่าไม่ทันจบ หรือใช้สำนวนที่วกวนเข้าใจยาก จนเหมือนคนไร้สติเขียน ฮ่าฮ่า แหม ดูสนุกจริงๆเลยนะคะเนี่ย ท่านสนุกใช่ไหมคะที่ให้ฉันเขียนหนังสือเล่มนี้ แน่นอนอย่างที่บอกไงว่า คุยกับเธอสนุกจะตายไป นี่เราไม่ได้คุยกันยาวๆหลายวันแล้วนะ ฉันคิดถึงเธอ ฉันรอจะคุยกับเธอตลอดเวลาเลยนะ ช่วงนี้เธอดูเศร้าๆไปนะ มาคุยกับฉันบ่อยๆสิ จะได้กลับมาร่าเริง เหมือนเธอคนเดิมไง ค่ะ ฉันขอโทษนะคะที่ขาดการติดต่อไปหลายวัน ช่วงนี้ฉันรู้สึกเศร้าๆจริงๆ ฉันรู้สึกเครียดกับเรื่องสภาวะทางการเงิน ช่วงนี้ฉันแทบจะไม่มีรายได้เลย แต่รายจ่ายกลับยังมีเท่าเดิม แถมอยากใช้มากขึ้นด้วย ฉันรู้สึกแย่กับการที่ฉันได้รู้ได้เห็น สิ่งที่พระเจ้าบอกถึงความจริงของสิ่งต่างๆ จนฉันไม่อยากทำงานหาเงินเลย อย่างที่พระเจ้าบอกเลยว่า การเข้าไปรู้ไปเห็นอะไรมากๆ มันทำให้ใช้ชีวิตได้ยากจริงๆ ไม่เป็นไรอย่าเศร้าไปเลยสาวน้อย จำได้ไหมว่าเธอไม่ต้องกลัวอะไร เพราะไม่มีอะไรต้องกลัว สภาวะการเงินของเธอจะไม่มีปัญหา ถ้าเธอไม่กังวลเกี่ยวกับการเงิน ช่วงแรกๆของการรู้ความจริงใหม่ๆ ก็เป็นแบบนี้แหละ เธออาจจะใช้ชีวิตยากสักหน่อย เพราะมันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลง เธอหยุดการทำงานบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเธอ ทำให้รายได้ในส่วนนั้นหายไป แต่ตอนนี้เธอกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อเธอเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้ว ชีวิตเธอจะสมบูรณ์ทุกอย่าง ทุกอย่างจะลงตัว เธอจะมีชีวิตที่ดีที่สุขสบาย สง่างาม มีคุณค่า และสูงส่งที่สุดเท่าที่เธอจะเป็นได้เลยนะ เรื่องการเงินจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย หมายความว่าเธอจะมีเงินอย่างไม่จำกัด เท่าที่เธอต้องการเลยล่ะ หากเธอยังต้องการนะ แต่ลักษณะและบุคลิกของเธอ ก็มักจะสละและปล่อยวางทุกอย่างลงอยู่เรื่อยใช่ไหมล่ะ อ่า ก็จริงอย่างท่านว่า ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่คิดเรื่องนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าฉันจะอดทน และจะพยายามสื่อสารกับพระเจ้าให้มากที่สุดเลยนะคะ ดีแล้วอย่าเพิ่งกังวลกับอนาคตเลย ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ฉันรักเธอสาวน้อย ฉันก็รักท่านค่ะ